พยายามกลับห้อง
เราจะกลับยังไง
รอดู
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรพี่
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
เสียงอะไร ไม่รู้
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้
สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เรามาเล่น Minecraft แมปผีกันนะครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Baby Ram นะครับแล้วก็หมิวฮิบิกิแล้วก็นานานะครับ เย่เอา
อ้าว
เอา
เฮ้ยอย่าตลกแต่ตลกนี่คือแบบผีเราห้ามตลกใช่ไหมแรม
เฮ้ย ฟ้าร้องเลย
อืม
ใช่ครับทุกคนคราวนี้เรามาเล่นแมปผีกัน4คนนะครับทุกคนนะ แบบนี้เขาให้เราเล่นคนเดียวนะแต่เราจะเล่น4คนนะครับไม่รู้ทำไมนะโอเคมาเริ่มเลยไปอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับทุกคนกดไลค์เยอะๆนะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะเราต้องทำเสียงหลอนๆป่ะ
เสียงไงหรอนั้น
เสียงหลอนๆแรม
พี่แหลม
ยู
เนี่ยมันมีกล่องเอ๊ะแบบนี้ชื่อว่าอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้นะครับทุกคน แต่แบบนี้เขามีกล่องเดี๋ยวจะดูตั้งค่าก่อนนะคือตั้งค่ามันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ปิดไปก่อน แบบนี้เขาบอกว่ามีเสียงดังนะครับแล้วก็อันนี้เขียนว่าทำร้ายตัวเองนะครับมีแบบเขาทำร้ายตัวเองด้วยนะแรม
เฮ้ย
จะเงียบทำไมวะแรม
<laughs> เอายืนนิ่งอ่ะ
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับปัญหาแบบ
พี่แหลมยืนนิ่ง
กินอยู่แป๊บนึง
ปัญหา จิตทางจิตนะครับแล้วก็
อืม
มีพวกภาษา อะไรต่างๆมากมายแล้วก็มีเลือดด้วยนะครับมีเลือดด้วยนะโอเคแล้วก็แบบนี้บอกว่าอายุ16ปีขึ้นไปนะครับผมแต่เราก็เล่นได้เหอะ
บาลีอาลีบาบา
โอเคนะโอเคไปเริ่มเลยครับผมเริ่มเลยเฮ้ย
<laughs> เฮ้ยเอา
อ้าว
เอาแรม
อ้าว เอา <laughs> วาร์ปทุกคนใช่ไหม
เอ้าเกมผมค้าง
วาร์ปทุกคนใช่ไหม
โอ้ยแรมเขาเริ่มเกมแล้วแรม
มันวาร์ปทุกคนเนาะโอเค
ใช่ใช่ใช่
ไม่กดได้อีกมั้ง
เมื่อกี้ผมกำลังกินเกี๊ยวอยู่เลยผมหันมาอีกทีนึงเอ้าซูรู .exe not responding เฮ้ยลูน่า
เข้ามาเข้ามา
เข้ามาแล้ว
โอ้ ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมนั่งกินเกี๊ยวอยู่แม่งก็หลุด
เฮ้ยเสียง
แบบนี้อร่อย
อะไรเสียง Nightmare Frenzy เฮ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยน่ากลัว
เสียง
เสียงหายละ
เราอะไรมาก่อน ข้าพเจ้าช่วยเหลือวิญญาณของคุณเฮ้ยเราจะมีพระเจ้ามาช่วยเว้ย
loading โหลดผีเหรอ
ใช่ไม่โหลดแมปสิโหลด
Jesus
อ๋อ
ผีอะไร
ถ้าโหลดผีแล้วพี่
ก็ทุกครั้งมาโหลดผีปะวะ
โลกผีก็คือเกมกระตุกนะโหลด
โอ้ยผีจะมาโผล่ในต้นเกมอ่ะ
เฮ้ยเป็นไปได้นะ
โอ้ยเคก็แคบเหลือเกิน
ทำไมมันให้เบียดเบียดกันอย่างนี้เนี่ยเอ้ยมาแล้ว
เออนี่ไงมาแล้วรอแรมก่อนรอแรมก่อน
นี่คือห้องอะไรโอ้ยโอ้ยแหละ
เป็นซี่
Look around the house
เดี๋ยวผมเปิดเลยนะรอแรมก่อนรอแรมก่อน
อ้าวนี่ก็บ้านตอนแรกเหรอเฮ้ยเสียงอะไร
อ้าวแพดผมไม่ขึ้นอ่ะพี่
โอเคครับตอนนี้แรมเข้ามาเลยนะครับมาเริ่มเลยเขาบอกว่า look around the house นะตอนแรกเขาบอกให้มองรอบๆบ้าน ใช่ไหม เฮ้ยเสียงอะไร
อืม
เสียงสะท้อน
ป้าเราไปกันเลย
โอ้ยออกไม่ได้
ไม่มีอะไรเลย
เราต้อง ดูทั่วๆก่อน
กลัวไหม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 
กลัวสิ
เราเดินแยกกันไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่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 หนูไม่แยกหนูไม่แยกแล้วหนึ่ง
เฮ้ยอย่าตีเอา
<laughs> อย่า
เฮ้ย
มาตกมาชั้นล่างเนี่ย
ตีกันสิ
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ พวกเขาตื่นแล้วเว้ยเสียง
ใครตื่น
Find your foster parent
สะท้อน How foster parent
ฟอสเตอร์คืออะไรอ่ะ
foster แปลว่าอะไรวะ foster แปลว่าอ๋อแบบ ครอบครัวอุปถัมภ์อ่ะ
อ๋อโอเคไป เอ้ยภาพน่ากลัว เขาน่าจะอยู่ที่ข้างล่างใช่ไหม
ไปวิ่งเลย นี่ใช่แมปผีปะเนี่ยไม่เห็นน่ากลัวเลย
ยังไม่มา
อุ้ยห้องใต้ดิน
อุ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเสียงอะไร
เสียงที่อะไร
เสียงไมค์คนใน Discord
มีอะไรมั่ง
ชั้นนี้ไม่มีอะไรนะ นี่ทางนี้เปล่ามาทางนี้มาทางนี้
ไหนอยู่ไหนอะ
welcome ขึ้นมาด้านบน นี่ไงโอ้ตื่นแล้วนี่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 
นี่อันนี้คืออะไรอะพี่
ตอนนี้เขาคุยกันอยู่นะครับผม นี่ไงมาตัวอยู่ตรงนี้
นี่
แม่พระเจ้าเท้าเวลคัม แม่
วันนี้เขาบอกว่าต้องออกไปข้างนอกนะเขาบอกต้องออกไปข้างนอกทำให้แบบสูดอากาศที่สดชื่น
อืมไม่เห็นสดชื่นเลย
เขาบอก go outside เขาบอกว่าออกไปข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกมันมืดจะสดขึ้นยังไงอะ
เฮ้ย
นี่ไง
อ้าว
เย็นแล้ว
ตอนเย็นตอนเย็นแล้ว ตอนเย็นเหรอเฮ้ย
ไปนอนอะไรเขาบอกให้เราไปนอน
นอนกับพวกเรา
doesn't look
ไปนอนได้แล้วดาริ่ ง
up his face
ดาลิง
ดาริง
แล้วเราไปนอนใช่ป่ะไหนเราไปนอนดิ อะไรอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร
อ้าวอยู่ ไหนกันนะ
Go to sleep เห็นไหมมานอนมานอน
ไปไหมไหมทุกคน นอนยังไงอะ
นี่ดิ หรือเราต้องมาผิดห้อง
ถูกแล้วเนี่ยห้องเรา
Go to sleep ก็มันนอนไม่ได้อันนี้ไง
เอาเอานี่ไง เอานอนเบียดเบียดกันอะไรเนี่ย
โอ้โหไม่เห็นเลยเลย
โอ้
มันก็ได้หลายคนได้นะแบบนี้บอกให้เล่นคนเดียวทำไม
เออมันก็ทีพีอะไรอะโอ้โหเบียด เบียดมาก
มันให้เจอผีคนอาจจะเจอผีคน้เดียวก็ได้
โอ
เดินได้ไหมเนี่ยใครเดินได้บ้างเนี่ยอ๋อ
หนูเดินไม่ได้โอ้ยนี่ไง
เดินไม่ได้
ฉากข้างหน้า
เรามองไม่เห็นไง <laughs> กด
หนูมองไม่เห็นอ่ะ
F5 ดูกด F5 ดูนี่ไง
มันก็ไม่เห็นหนูขยับอันนี้ไม่ได้
กด F5 พยายามขยับหน้าจออ่ะ
<laughs> ขยับไม่ได้
ให้มันเห็นนิดนึงอ่ะ
โอ้ย
มีคนเดินมาหน้าห้องเราครับ
เฮ้ยเออ พี่หนูกลัว ใจเย็น
อยู่หน้าห้องวะ
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
โอ้โห
ใครอะ
ขยับจอไม่ได้เลย
ขยับไม่ได้อะมาแล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้ว
อ้าว
ใกล้แล้ว
โอ้โห
พ่อเหรอ
พ่อ
ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ย
ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหัวตัวเองกด F5 ขยับไม่ได้
ไปมันบอกเขาบอกว่า
เช็คว่าใครมา
ให้ไปเช็คซิว่าใครมาเออ
ไม่เอา เฮ้ย
ใครมาเอ่ย
พ่อหรือเปล่า
What the fuck
ไอ้พรมมันสีแดงอยู่แล้วใช่ปะเนี่ย
เออ
เออ
พี่ถืออะไรอ่ะ
ใครมา
พ่อหรือเปล่า
ตรงนี้ไปไม่ได้
พี่หมิวพี่ถือตุ๊กตาเหรอ
ต้องดูชั้นบน
อุ้ย อุ้ยตกใจพี่หมิว
เนี่ยห้องเนี้ยเจอแน่นะห้องนี้เจอนะห้องนี้เจอนะ
โอเค
แน่นอนแน่นอนอ้าว
อันนี้มันคือห้องอะไรนะพี่
ไปปิดประตู แล้วตรงนี้ต่อเขาบอกให้เราลงไปชั้นล่างไป
พี่วิ่งได้ยังไงผมวิ่งไม่ได้
วิ่งไม่ได้
ต้อง spacebar วิ่งแล้วก็ spacebar รัว
อ๋อนี่ไงอ๋อ
ไปดูห้องนี้เหรอ
ผมกระโดดได้อะพี่ผมกระโดดได้
อ้าว ไม่มีใครนี่ผมเรากำลังฝัน
อ๋อกลับไปห้องไปนอนต่อเอ้า
เอ้า มันบอกว่า
เฮ้ยหนูว่าครั้งนี้เจอว่ะ
เรากลับไปห้องเรา เออ
หนูว่าครั้งนี้เจอ
มันต้องมีเหตุผลที่เราลงมาเพราะฉะนั้นขึ้นไปมันต้องกลับไปเจออะไร
ใช่ ใช่ใช่
ไปครับ
ไปก่อนเลยเฮ้ยอย่าให้หนูอยู่ข้างหลัง พี่
มันก็ไม่มีอะไรเนี่ย
โอ้เบียดเบียดเบียดโอ้ย
เอ้าแล้วมันทำเพื่ออะไรอ่ะ
เออไม่รู้อ่ะ
อ้าว
หนูว่า
มีคนเคาะประตู
จริงเหรอ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย นอนนอนได้ไหม
เนี่ย
ไม่ได้
ใครอ่ะ พี่แรมดูดิใครใครมา
เฮ้ย
ลองนอนดิลองนอนยืน
อะไรพี่ อะไร
เฮ้ยตกใจ
นอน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 ตกใจอะไรล่ะผมเอง
ตกใจสกินนานาเห็นมันดำๆมันนอนไงอ่ะ
นอนยังไงวะผมจะนอนยังไงเนี่ยผมนอนไม่ได้
นอนยังไงอ่ะ เออแล้วก่อนหน้านี้เรานอนยังไงอ่ะ
มันมีปุ่มให้กด
ไหนว่าปุ่ม
ปุ่มอะไร
แต่ประตูมันยังออกได้นะ
หนู
เออ
มันให้เราออกไปข้างนอก
ว่า ใช่เพราะว่ามันมี
มัน
เพราะ
เสียงคนเคาะ
ทำให้
เมื่อกี้มันมี
ประตู
เราทำอะไร
เสียงประตูเฮ้ยอย่าตี
ไปไปไป
มันให้เรานอน
ไม่มันมีเสียงคนเคาะประตูไงพี่
เฮ้ยเดินไม่ได้แล้วอ่ะ
มันให้เรา
เฮ้ย ไฟเปิดเองระบบอัตโนมัติเหรอ หนูว่ามีห้องนี้
อยู่ไหนกันเนี่ย
จริงๆเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
นอน
อ๋อตื่นแล้วตะกี้เราฝันไงเออเฮ้ย
ฝันเหรอฝัน
อ้าว
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย
วันต่อมา
หลังจากวันนั้น
เฮ้ย
ดูหนัง ตัวอะไรอ่ะ
หนังอะไรอ่ะ อ้าว หนังภาพนิ่งนะคะ หนังอะไร
เรามาดูทีวีทำไมอ่ะ
นี่อะไร
ไอ้นี่มันคุ้นๆนะเหมือนเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ย
สตีเวนยูนิเวิร์สไง
เออ เออว่ะ
มี jump scare เหรอ นี่มันคืออะไร
อ๋อว่าทีวีมันจะกลายเป็นผีเหรอ
มีอยู่แล้วแบบนี้มีอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ ทีวีมันอาจจะแบบเป็นเสียงซ่าก็ได้
อืม แล้วเสียงมันโอ้โหผมอยู่โคตรไกลจากทีวีมันยังมีเสียงอีกเหรอ
เฮ้ยติดอะไรอ่ะ
เสียง โอ้ย
อ้าว
เอา
ว้าอะไรเนี่ยไอ้ยแปลอีกแล้ว
เอา
อะไรอ่ะต้องช่วยเขาทำอาหารเนี่ยผมจะแปลที่ผมแปลออกนะแล้วก็บอกว่าเห็นรูปภาพนั้นไหม
เอ้ยอะไรทำไมเจ็บ
ที่โรงเรียนใหม่เขารู้สึกว่ามีความสุขนะตั้งแต่วัน
อ้าว
ภายใน1 เดือน
เฮ้ยเสียง ประตู
แล้วทำไมหันหน้าไปทางนี้เนี่ย
โอ้ยประตู
ไปเก็บห้าดูเก็บห้าดู
ประตู ประตูดังมันเลยประตู เฮ้ย
What the อะไรอ่ะ ใครเปิดเพลงเออมันมีลิขสิทธิ์ไหมในเพลงเนี่ย
ไม่น่ามีนะ
ไม่รู้แหละไปปิดก่อนเดี๋ยวติด
เขาบอกให้ปิด
ไม่ได้เงิน
ด้วยรีโมทด้วย
เดี๋ยวไม่ได้เงินปิดก่อน
รีโมทรีโมทรีโมท
เออปิดแล้ว
ฮัลโหล ผมค้าง
อ้าว
ผมยังอยู่ห้องนอนอยู่เลยอยู่ไหนกันแล้วเนี่ย
เอ้า
เฮ้ยปิดแล้วไม่ใช่เหรอ
อยู่ไหนกันแล้วอะผมยังอยู่ห้องนอนอยู่เลยผมค้างเมื่อกี้
นี่ไง
ลงมา
เฮ้ยปิด
เฮ้ย
ข้างล่าง
ปิดปิดมันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ทีวีหลอน
ไม่กลัวผีกลัวติดกลัวติด
เอ้าทีวีเป็นไรอะ เปิดดิ มันเป็นไรวะ
มันเปิดไม่ได้ปิดไปแล้ว
เมื่อกี้เอ้า เฮ้ย ผมอยากจะดูว่ามันเมื่อกี้มันมีอะไร
ไปนอนเถอะ
เออ
เขาให้นอนเหรอ
ต้องไปไหนต่อเนี่ย
มันให้เรากลับไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมเรา
ไม่เขาน่าจะให้เราแบบเดินแถวแถวนี้แหละวนโอ้ยขอโทษพี่
โอ้
วนวนวน
เออขึ้นห้องเลยไปกลับไปนอนนี่เราวนไปวนมาทั้งแมปเลยนะ
โห
ใช่แล้วเราต้องมีสักท่อนหนึ่งที่เราเจออะไรแน่เลย
เราก็วนอยู่เส้นทางเดิมๆนี่แหละ
เดี๋ยวนะ ห้องใต้ดินเราไปได้นี่เราไม่ได้ไปนะไอห้องใต้บันไดนี่
เฮ้ย เออว่ะ มาเร็ว
แต่มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
มันอาจจะมีก็ได้พี่
นั่นน่ะสิ
ไม่มีอย่าไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา
อืม
อ้าวเราลงไปอยู่ข้างล่างกันกูกับแรมขึ้นมาข้าง
ไปกลับไปนะ
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นละ
บนเนี่ยนะ
อ้าว
ฟ้าร้องอ่ะ
ขึ้นมาดิ
นอนนอนยังไงอีกทีนี้
เดี๋ยวต้องมีเสียงอะไรอีกแน่
โอเค
นอนยังไง
มาดิกูมี Totem of Undying อ่ะมึงมาเถอะ
เฮ้ยโทเทมไฟ
ยังไงต่อยังไงต่อ
มันให้เราทำอะไรหรือไปหาพ่อแม่เหรอ
พ่อแม่เราอยู่ไหน
มันบอกว่าให้ไป turn off the TV อ่ะ
เออพ่อแม่อยู่ไหน เราก็ปิดแล้ว
ลองไปดูห้องอื่นดิ เฮ้ย
ปิดแล้ว
ไฟฟ้าผ่าเหรอตรงนี้
อะไรพี่ อ๋อ ไปเร็ว
เดี๋ยวนะลองดูห้องนี้ดิ
ห้องน้ำ เออหนูว่าห้องนี้มี คือห้องนี้มันเป็นห้องที่แบบเหมือนจะสำคัญอยู่นะ
ไม่มีอะไรอ่ะ อืม
map bug เหรอ
ไม่
เฮ้ยอย่าพึ่ง
ไม่น่าใช่นะ
ใช่เหรอไม่น่ามั้ง
เอาไปด้านล่างดิแล้วลงมาดิ
อ่า ผมนึกว่าไม่นี่
ลองเปิดทีวีดิ เปลี่ยนนี้ได้ไหมเนี่ย อ่ะ
เปิดไม่ได้แล้วเหรอ เปิดไม่ได้แล้ว
มันจะบั๊กหรือเปล่า
หรือ
อะไร
เออ
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
ทำไมแต่กี้มาดูแล้ว เฮ้ยมาแล้ว
คำฟอค่ะไม่บอกว่า
That came from the basement มันมาจากชั้นใต้ดิน
เสียงเหรอ
ใช่
อืม
โอ้ยเอ้า
พ่อเอาเฮ้ย
โอ้
เอ้า
ทีพีมาทีพีมา
ทีวี โอเค ทำไม
ห้องใต้ดินเป็นไรอ่ะ
เธอไหนโอเคต้องตื่นแล้ว อะไรอ่ะ หานี่ดิหาเอ้าอันนี้เปิด มันมีประแจอะไรพวกนี้ป้ายที่ทุบอะไรพวกเนี้ย
ไม่มีนะ ประแจเหรอ
เทิร์น โกเทิร์นปิดเสียงเพลง
นี่ไง
อะไร โอ้โหเพลงชิลมาก
อืม
เพลงนี่มันคนละสไตล์กับเกมเลยนะ
โอเค จะใช่ไง
ปิดแล้วเหรอปิดจากไหนน่ะ
อืม
กลับห้อง
หาวิธีกลับห้องพยายามกลับห้อง
เราจะกลับยังไง
ลองดู
ว้าย
เฮ้ย
เสียงอะไรพี่
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
พี่
อะไรอะไรอะไร
เสียงอะไร ไม่รู้
อะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่รู้ อุ้ยเต็มอืม
แล้วแรมไปไหนนี่ทำไมไม่มาตามเกียร์
ผมเข้ามาในห้องแล้ว
รีบไปไหนเฮ้ย
โอ้ไปพร้อมกันดีเลย
เฮ้ยในห้องผมมีอะไรในห้องผมมีอะไรอ่ะในห้องมีอะไรในห้องมีอะไร
เสียงกระจกอ้าว
เฮ้ย
แรมต้องไปพร้อมคนอื่นเมื่อมันจะได้ไปตามเกมไปคนเดียวเดี๋ยวบทมันแย่งกัน
อะไรแขนแขนอะอะไร
เอาละ
กูไม่ลุกไม่เห็นเลยตอนเนี้ย
ตื่นขึ้นมา
อะไรตัดตัดแขนแขน
วิทย์ โดนตัดแขนเหรอ
ฮะ
ใช่เหรอแขนขาดเลย
เฮ้ย เฮ้ย
เรานอนอยู่ปะเนี่ยเอ้ยเรานอนอยู่เนี่ย
เราทำอะไรอยู่ผมไม่รู้
เรามืดมากตอนนี้มืดมาก
เรากำลังมืด ตอนเช้า แล้วเขาเบิร์นบอกว่าโดนตัดแขนอ่ะ
แป๊บนึง
นี่ไง
อ่ะ
มันเล่าเรื่องราวเหรอ
เอาอีกแล้ว มองไม่เห็นนะ
เออเรามองไม่เห็นนี่ไง
จะโหมด 3 เลยป่ะ
ข้อเสียมัน เออขออนุญาตไหม
โหมดสเปค เกมโหมดสเปค เอ้ยแล้ว game mode spec ได้ game mode spec ทุกคนเลยมันจะได้เห็น
อ้าวหนูก็ขยับไม่ได้อยู่ดี
แล้ว spectator ไม่เรานี่ไงเราดูมุมมองอย่างเดียว
อ้าว
อ๋อโอเคโอเค
เออ
นี่
กลายเป็นอะไรกันไปหมด
ผมแม่ร้องไห้ด้วยอ่ะ เขามีปัญหาอะไรกันอ่ะ
อันนี้เราเป็นกล้อง
เออ
กลัวคือ
วงจรปิดแล้วเนี่ย
เออ เขาเหมือนว่าเราต้องหนีเอ้ยเราต้องออกจากที่นี่แล้วเออ
อื ม
We took him from and never come back
ฉันไม่สามารถ
จะไม่กลับมา ไม่เชื่อเลยว่า How easy มันจะง่ายสำหรับคุณ อันนี้แม่ทำเสียงร้องไห้
กระซิกกระซิก
มันไม่โอเคหรอกเพราะมันจะหมายความว่าแบบลูกทำร้ายตัวเองตัดแขนตัวเองอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ลูกลูกนี่หมายถึงใครอ่ะ
เมื่อกี้แรมเจออะไร
ผมเจอแต่เสียงกระจกแล้วผมก็เห็นอะไรมืดๆในห้องก็ไม่รู้
ตัวเรามั้ง
หุย
เออ กระจกหรือเปล่าอาจจะโดนกระจกบาดแขนตัวเองแขนขาด
ฮะ สรุปผมจะโดนอะไรกันแน่
แขนขาดเลยเหรอ
กระจกตัดกระดูกได้ด้วยเหรอวะ
คุณเอาไป จะสรุปนะครับก็คือพ่อแม่คุยกันเรื่องลูกนะครับแค่นั้นแหละ
<laughs>
ตามนั้น อย่าไม่ใส่ร้ายฉันเฮ้ยนี่ไงบอกแล้ว อยู่ในที่เงียบๆเป็นเวลานานจากนั้นก็แม่ก็ไปอาบน้ำ ได้ยินเสียง
เสียงอะไร
ได้ยินการสนทนาทั้งหมด
แบบเหมือนใครคุยเออ
ก็หลับไป
แล้วก็หลับเป็นชั่วโมง
แล้วก็ชั่วโมงหลังชั่วโมงจากนั้น หมอนของเขาเต็มไปด้วยน้ำตา
อ๋อเขาร้องไห้แปลว่าเด็กน่าจะได้ยินใช่ไหมที่เขาคุยกัน
เอ้ย อืม
อืม
ให้ไปดื่มน้ำ
เขาบอก go drink water
ไปดื่มน้ำเลยนะ
เฮ้ยขยับได้แล้วใต้ใครเนี่ย
เออทำไมห้องไม่คุ้นเลยอ่ะ
ฮะ เรามีห้องนี้ด้วยเหรอ
ให้ไปดื่มน้ำเหรอ
อะไรอ่ะ he doesn't remember จำไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เขาจำไม่ได้ว่าอะไรอะไรเคยอยู่ที่นี่
เอาจริงดิ เอาจริงดิ
บ้านเราโดนโละหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้อาจจะเป็นทีวีไม่ใช่นะแต่โครงบ้านมันไม่ใช่
แย่บ้านเหรอ
เออ
เอาจริงดิ
เรา
เฮ้ย
เอออะไรพี่
อยู่ที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไร
เนี่ยคือห้องครัว อันนี้คือห้องนอนตอนนั้นป่ะ
ในห้องนอน
ทำไมมันกว้างขึ้นนะ
เฮ้ยเสียงอะไรเสียงใครคิด
ไม่รู้เปิดประตูนี้ปุ๊บ
พี่ แต่คิดเสียงใครคิด
แล้วมาอยู่ด้วยกัน
ทำไมมันกว้างขึ้น
กูซีอะไรอ่ะให้ออกข้างนอกเหรอ
ข้างนอกอพาร์ตเมนต์
ปุ๊บหนึ่งอ๋อนี่คืออพาร์ตเมนต์ พร้อมกันจะได้เจอพร้อมกัน
เจอพร้อมกัน
เปิดประตูทุกประตูดิ
ข้างล่างมันก็ต้องแบบเอาไซด์ก็ต้องมาข้างล่างดิ
เออ
เอาไซต์
โอ
อุ้ย
แปลว่าข้างนอ้ก
ว้า
โอ้
มีหัวคนตายเมื่อกี้
เออว่ะเอาไซด์ไปว่าข้างนอกไม่ใช่ข้างล่าง
ข้างนอก
คือจะพูดว่าอะไรวะถ้าจะไปเอาไซต์ต้องออกไปข้างล่างสิ
โอ้ยอายแล้ว มันบอกว่าครอบครัว11คนมีคำแบบมีฆาตกรอยู่ในบ้านครับผม
อืม
นั่นคือหน้าจอมืดใช่ไหมโอเค
มืด
ไม่เมื่อธรรมดา
ตื่นขึ้นมา
แพ้ขี้ตา
โดยไอ้ครอบครัวอุปถัมภ์แล้วเขาก็กรี๊ด ที่ผมพยายามแปลให้ทุกคนฟังเนี่ย
เฮ้ย
ฮะ
นี่ไม่ได้อยู่ในบท
พี่มิว
เออไม่ต้องพิมพ์ซะ
พี่มิวอยู่ในบทตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไง
อยากอยู่ในบทมากเลย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
<laughs> อยากอยู่ในบทมากเลย
เมนทอรี่
สตอรี่ที่สอง
มึงจบแล้ว
เฮ้ย
อ้าว
ยังเออ
เดน
จบจบ story
ฮะ
ใช่เดน
แรกเหรอเพลงอะไรอ่ะ
จบแล้ว
ฮะ
ฮะ
ต้นไหน jump scare
จบแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ฮะ
อืม
jump scare คือเสียงไอ้กระจกที่พี่แรมเจอเปล่า
โอ้โหแค่นั้นเลยนะ
อะไรพี่ <laughs>
ไหนวะมันจบแล้วอะ
จบแล้วจริงเหรอ
ทำลายแมปทิ้ง
อะไรอ่ะ
อะไรกัน
นี่เหรอที่แหลมเจออะ
อ้าว
ฮะไม่ใช่ ผมไม่รู้ว่าผมเจออะไรแต่ผมเห็นมันมืดๆอ่ะ
มืดมืดเหรอ
เดี๋ยวนะ ลองใส่ฟักทองสิ
อุ้ย
ไม่มีผี โอเคครับจบแมปแล้วนะครับทุกคน ไป
<laughs> เฮ้ย
อะไรวะ
อะไรเนี่ย
โอเคครับ
เวลคัม
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเรา4คนด้วยนะครับกดไลค์เยอะๆเลยนะข้างหน้าอยากทำอะไรทุกคนลองคอมเมนต์มาเลยนะครับผมเย่บ๊ายบาย